ในดินแดนที่มีนามว่า Faerun ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Forgotten Realms นั้น มีองค์กรที่ทรงอิทธิพลหลากหลายกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นล้วนมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชะตากรรมของดินแดน องค์กรเหล่านี้ต่างมีเป้าหมายและความเชื่อเป็นของตนเอง บางองค์กรเลือกใช้ปัญญาและความลับเป็นอาวุธ บางองค์กรเชื่อในพลังอำนาจและการควบคุม ทว่าทุกกลุ่มล้วนสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกของ Faerun ในแบบของตนเอง สวัสดีครับ ผมโจยินดีต้อนรับสู่ช่อง SupremeJo นะครับ ช่องนี้ก็จะทำเกี่ยวกับ DND แล้วก็เล่า setting เนื้อเรื่องต่างๆในโลกของ DND นะครับผม วันนี้ก็อยู่ใน setting ของ Forgotten Realms นะครับ ในดินแดนที่ชื่อว่า Faerun วันนี้ครับผมก็จะมาเล่าถึงองค์กรทั้ง ห้า ที่มีบทบาทมากที่สุดในทวีป Faerun ว่าพวกเขาเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเป็นอย่างไร และก็ต้องการอะไรทวีปแห่งนี้ครับสำหรับ ดี เอ็ม คนไหนที่มี plan จะให้นักผจญภัยมาเยือนทวีปแห่งนี้เนี่ยก็ลองเอาองค์กรที่ผมหยิบยกมาครั้งนี้เนี่ยก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยของเหล่าผู้เล่นได้นะครับผม มันจะทำให้ผู้เล่นคนอินไปกับทวีปแห่งนี้มากขึ้นครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับกลุ่มแรกครับผม เป็นกลุ่มที่ชื่อว่า Harper กลุ่มที่ใช้สัญลักษณ์เป็นรูปพิณอยู่ในพระจันทร์เสี้ยว กลุ่ม Harper นั้นเรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่อยู่คู่กับทวีป Faerun มาอย่างเนิ่นนาน พวกเขาจะเป็นกลุ่มที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยกำจัดสิ่งชั่วร้ายในทวีปแห่งนี้ กลุ่ม Harper นั้นจะเน้นการทำงานแบบกลุ่มขนาดเล็ก หรือบางทีพวกเขาก็ทำงานเพียงแค่คนเดียว พวกเขาจะแฝงตัวไปยังหมู่บ้านหรือเมืองต่างๆ เพื่อสืบข้อมูลและสอดส่องกับภัยอันตรายที่จะมาถึง สมาชิกของกลุ่ม Harper นั้นจะประกอบไปด้วยหลากหลายเผ่าพันธุ์ แต่ส่วนมากที่จะพบเห็นก็จะเป็นมนุษย์ เอลฟ์ และก็ฮาล์ฟเอลฟ์จะเป็นส่วนใหญ่ครับ ทักษะของเหล่าสมาชิก Harper นั้นจะเน้นไปแนวทางลอบเร้นและหาข้อมูล พวกเขาจะแฝงตัวอยู่ในเมืองต่างๆ เพื่อสืบค้นการกระทำหรือแผนการชั่วร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น และยับยั้งก่อนที่มันจะสำเร็จ เขาเหล่านี้จะไม่เปิดเผยตัวให้กับนักผจญภัย จนกว่าจะแน่ใจว่านักผจญภัยนั้นเป็นมิตรจริงๆ แนวทางของสมาชิกกลุ่มนี้จะเป็นการรักษาสมดุลและต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่ลุกราน Faerun เพราะงั้นแล้ว alignment ของสมาชิกในองค์กรนี้จะจัดอยู่ในส่วนของ Good ครับ Harper นั้นถูกก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี สามร้อยยี่สิบสี่ ดี อาร์ ซึ่งตอนนั้นเมืองดังๆอย่าง Baldur's Gate หรือ Waterdeep ยังไม่ถูกก่อสร้างเลยด้วยซ้ำ พวกเขาเหล่านี้จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มเอลฟ์และพรานมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในเมืองมิดเดนเนอร์ เมืองโบราณของชนเผ่าเอลฟ์ ด้วยความที่สมัยนั้นเนี่ยจะเป็นยุคที่หลากหลายเผ่าพันธุ์ยังกระจัดกระจายและต้องการสร้างพื้นที่เป็นของตัวเอง โดยส่วนมากก็จะเป็นการลุกรานและทำสงครามกับเมืองอื่นๆ เช่นเดียวกับเมืองมิดเดนเนอร์ ที่ถูกลุกรานโดยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Army of the Darkness กลุ่ม Harper ในตอนนั้นได้ต่อสู้อย่างสุดความสามารถ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานพลังของกองทัพที่ลุกรานเข้ามาได้ จึงได้ล่มสลายไปกับเมืองมิดเดนเนอร์ในปี เจ็ดร้อยสิบสี่ ดี อาร์ แต่อย่างที่บอกไปครับ พวกเขาก็กลับมารวมกลุ่มกันใหม่ได้ และตั้งปณิธานว่าจะต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย สะสมผู้คนเพื่อให้กลายเป็นองค์กรที่แข็งแกร่งมาจนถึงปัจจุบันครับ ใครที่เคยเล่น Baldur's gate สาม มาก่อนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกลุ่ม Harper นะครับ ตัวละครหลักๆก็คือคุณพี่จาเฮล่าของเรานั่นเอง เธอนั้นอยู่ในตำแหน่งที่มีชื่อว่า High Harper ครับนับว่าเป็นตำแหน่งที่สูงใน Harper อยู่ครับ เอาเป็นว่ากลุ่มของ Harper นั้นประวัติค่อนข้างยาวนาน ผมอาจจะทำคลิปแยกของกลุ่มนี้อีกทีครับผม กลุ่มถัดไปพวกเขาใช้ชื่อกลุ่มว่า Ememraid encave ครับ กลุ่มที่ใช้รูปกวางและธงอันสีเขียว สื่อถึงสัตว์ป่าและธรรมชาติ กลุ่ม Ememraid encave นั้นคือการรวมตัวของเหล่าดรูอิดในทวีป Faerun เช่นเดียวกับกลุ่ม Harper กลุ่ม Ememraid encave นั้นอยู่คู่กับทวีป Faerun มาอย่างเนิ่นนาน พวกเขาเหล่านี้ถูกรู้จักกันในนามผู้ปกป้องและรักษาสมดุลของธรรมชาติในทวีปแห่งนี้ พวกเขายินดีช่วยเหลือและที่พักพิงกับนักผจญภัยที่กำลังเผชิญภัยธรรมชาติ เช่นกำลังหลงป่า หรือว่ากำลังเผชิญฤดูหนาวอันหนาวจัด ศัตรูของเหล่า Ememraid encave นั้นก็จะเป็นพวกกลุ่มที่ทำลายผืนป่า หรือกลุ่มคนที่กำลังบิดเบือนกฎธรรมชาติครับผม พวกเขาก็จะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาสมดุลของธรรมชาติทวีปแห่งนี้ครับ ที่ว่ารักษาสมดุลของธรรมชาตินั้น หน้าที่ของพวกเขาก็รวมไปถึงการดูแลสมดุลระหว่าง Elemental Plane และ Material Plane ใน Faerun แห่งนี้ เพื่อไม่ให้การหลั่งไหลของพลังเวทของธาตุนั้นๆมีมากจนเกินไปด้วย เหล่าสมาชิกของ Ememraid encave นั้นแน่นอนว่าจะประกอบไปด้วยเหล่าผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ เช่น Druid Ranger และก็ Barbarian ครับ พวกเขาเหล่านี้จะมี Alignment เป็น Neutral ซะส่วนใหญ่ครับ กลุ่มของพวกเขาเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ดี อาร์ ในเกาะแห่งหนึ่งที่มีนามว่าอิลิกอนครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยพวกเขาก็จะต่อสู้กับเหล่าโจรสลัด และก็รักษาท้องทะเลในส่วนนั้นไว้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆขยายความเชื่อที่ต้องรักษาธรรมชาติในทวีปแห่งนี้ไปทั่วทั้ง Faerun แถมในยุคนึงพวกเขาก็ได้ประดิษฐ์ภาษาที่ใช้สำหรับกลุ่มของพวกเขา โดยจะใช้ชื่อว่า Druid Speak จะมีหน้าที่สื่อสารเฉพาะกลุ่มคล้ายๆกับภาษาทิปแคนที่ใช้งานในหมู่โจร ภาษานี้จะใช้งานเฉพาะกลุ่มของพวกเขาเท่านั้น และก็คนนอกอาจต้องใช้เวลาเป็นปีเพื่อศึกษาภาษานี้ เช่นเดียวกันกลุ่ม Ememraid encave นั้นก็จะมีให้เห็นในเกม Baldur's gate สาม เช่นกันครับ เป็นสถานที่แรกที่เราเข้าไปสำรวจนั่นเอง ผมว่าหลายๆคนที่เล่น Baldur's Gate มาแล้วเนี่ยก็คงจะได้พบเจอกับกลุ่มนี้มาแล้วล่ะครับ โดยรวมแล้วหน้าที่ของพวกเขาคือการรักษาสมดุลธรรมชาติในทวีป Faerun แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามที่คิดจะทำลายธรรมชาติของทวีปนี้แล้วก็ พวกมันก็จะเจอกับกลุ่ม Ememraid encave เป็นเป้าประการด่านแรกเสมอครับ องค์กรถัดไป พวกเขาใช้ชื่อว่า Lord Alliance ตาสัญลักษณ์ของพวกเขาใช้ตารูปมงกุฎห้าแฉกอันน่าเกรงขาม Lord Alliance นั้น พวกเขาเหล่านี้เป็นการรวมตัวของเหล่าพ่อค้า และคนใหญ่คนโตของขุมเมืองต่างๆ ในเขตซอสโคด โดยมีจุดประสงค์เป็นการรวบรวมกองกำลังเพื่อต่อกรกับภัยอันตรายใหญ่ๆที่เข้ามาในเขตนี้ และเพื่อความสงบสุขของเมืองต่างๆในละแวกนี้ พวกเขาก่อตั้งในช่วงยุคปี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ดี อาร์ โดยชายที่มีนามว่าลอร์ดพิแกรอนแห่งวอเตอร์ดีฟ จุดประสงค์ของพวกเขาคือการก่อตั้งกองกำลังเพื่อต่อกรกับองค์กรชั่วร้ายต่างๆในทวีปซอสโค้ดแห่งนี้ และการเชื่อมการค้าของหัวเมืองต่างๆให้เจริญรุ่งเรือง พวกเขาเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นกองกำลังสำคัญที่เป็นเบื้องหน้าคอยต่อกรกับองค์กรชั่วร้ายต่างๆในช่วงยุคหลังๆของ Faerun ถ้าถามว่ากองกำลังองค์กรไหนมีมากที่สุดในทวีปแห่งนี้แล้วก็ Lord Alliance นั้นก็จะอยู่อันดับต้นๆของการจัดอันดับครับ เหล่าสมาชิกของ Lord Alliance นั้นต่างมีความเชื่อที่คล้ายๆกัน ก็คือถ้าอารยธรรมจะคงอยู่ได้ พวกเราต้องรวมพลังกันเพื่อต่อกรกับภัยชั่วร้ายที่เข้ามา และการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการโจมตีที่แข็งแกร่ง พวกเขามักจะปลุกระดมผู้คนด้วยคำพูดอันเร่าร้อน รวบรวมผู้ที่สมัครใจเข้าร่วมองค์กรของพวกเขา เพื่อทำหน้าที่ปกป้องทวีป Faerun แห่งนี้ องค์กรถัดไปใช้ชื่อองค์กรว่า Order of the Gauntlet ครับ ธงที่มีรูปกำปั้นกำดาบไว้ Order of Gauntlet เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานครับ โดยพวกเขานั้นจะเป็นกลุ่มของพาลาดิน คลีริก และก็เหล่าอัศวินที่มีความเชื่อทางศาสนาที่สูงมาก ความเชื่อคือพลังของพวกเขา และพวกเขาก็ใช้พลังนั้นกำจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆในทวีปแห่งนี้อย่างไม่ลังเล Order of the Gauntlet นั้นจะมีแนวทางคล้ายๆกับกลุ่ม Harper นั่นคือการต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายในทวีป Faerun แต่ Order of the Gauntlet นั้นพวกเขาไม่ได้ใช้แนวทางหลบๆซ่อนๆ แต่พวกเขาพร้อมจะเผชิญหน้ากับเหล่าปีศาจและ smite มันอย่างไม่ลังเล แต่ยังแตกต่างกับกลุ่ม Harper ตรงที่กลุ่ม Harper นั้น เวลาเจอสิ่งชั่วร้าย พวกเขาจะหยุดก่อนพวกมันจะเกิดทำอะไรบางอย่าง แต่กลุ่ม Order of the Gauntlet นั้น พวกเขาจะรอจนกว่าเกิดเหตุ และเป็นผู้ตัดสินการกระทำในตอนจบ กลุ่ม Order of the Gauntlet ถึงจะเป็นกลุ่มที่ก่อตั้งมาได้ไม่นาน แต่สมาชิกของกลุ่มนี้นั้น แต่ละคนจะได้ความนับถือเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะกลุ่ม Harper หรือกลุ่มอื่นๆ กลุ่มพวกเขามีที่ตั้งอยู่แถวๆเมืองเนเวอร์วินเทอร์ และกระจายกำลังออกเป็นส่วนๆ ออกตามหัวเมืองใหญ่ๆต่างๆ แถมพวกเขายังเลี้ยงสัตว์ที่มีชื่อว่าฮิปโปกริฟ ม้าที่มีหัวเป็นนกอินทรี น้อยคนนักจะฝึกพวกมันเชื่องได้ พวกเขาจะขึ้นขี่เจ้าตัวนี้เพื่อออกทำศึกกับสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่ลุกลามในทวีป Faerun กลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ใช้ชื่อว่า The Zhentariam สัญลักษณ์ก็คือมังกรสีดำคาบพระจันทร์ กลุ่ม Zhentariam นั้น พวกเขาเรียกได้ว่าเป็นองค์กรวายร้ายแห่งทวีป Faerun พวกเขามีเครือข่ายมืดที่เรียกได้ว่ากระจายไปทั่วทั้งทวีป ขุนนางชั้นสูงจากหลายเมือง หรือองค์กรที่ผมเคยกล่าวถึง ล้วนแล้วมี spy ของ Zhentariam ทั้งนั้น จุดประสงค์หลักของพวกเขาก็ตามภาษาวายร้าย ก็คือการครอบครองทวีปแห่งนี้นั่นเอง เหตุการณ์จลาจลหรือสงครามกลางเมือง ไม่เว้นแต่การที่อยู่ดีๆมีพวกออกและเหล่า monster เข้าบุกหมู่บ้าน อาจจะเป็นฝีมือของพวกเหล่า Zhentariam ก็เป็นได้ องค์กรของเหล่า Zhentariam นั้นถือว่าเป็นองค์กรที่เข้มแข็งและรัดกุมมาก พวกเขาจะเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนที่เชื่อว่าโลกใบนี้ไม่มีดีหรือชั่ว มีแต่ทำแล้วได้ผลตอบแทนอย่างไร พวกเขาจะทำงานให้สำเร็จโดยไม่สนใจถึงวิธีการ โดยงานของพวกเขาก็มีตั้งแต่งานขโมย งานสืบข้อมูล หรืองานรับเชือดคน พวกเขาเหล่านี้ถือว่าเป็นองค์กรชื่อดังที่เป็นศัตรูกับหลากหลายกลุ่ม เช่น Harpers และเป็นศัตรูคู่แค้นของ lord alliance Zhentariam นั้นถูกก่อตั้งโดยพ่อมดสายมืดที่มีนามว่าแมนชู ในปี หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ดี อาร์ ณ เมืองเซ็นทรัลคีป หลังจากที่ Zhentariam นั้นเป็นที่โด่งดังจากการยึดครองเมืองต่างๆได้สำเร็จ พวกเขาก็เริ่มขยายอำนาจสร้างพันธมิตรขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาก็ยังเป็นพันธมิตรอันเหนียวแน่น ที่มีจริตตรงกันอย่าง Church of Bane ที่เป็นพันธมิตรของเหล่า Zhentariam มาอย่างเนิ่นนาน การจะเข้าองค์กร Zhentariam นั้นไม่ได้ยาก เพียงแค่คุณรับภารกิจเล็กๆน้อยๆจากพวกเขา พวกคุณก็สามารถเข้ากลุ่มได้ แต่การจะอยู่กับ Zhentariam นั้น พวกคุณต้องอยู่ให้เป็น เพราะหากพวกคุณเป็นคนที่ไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่มได้แล้วก็ พวกคุณอาจจะถูกพวกเขาเขี่ยทิ้งออกก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรต่างๆ ที่มีบทบาทสำคัญในทวีป Faerun แห่งนี้นะครับ จริงๆแล้วก็มีอีกหลายกลุ่มที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงครับผม หากใครสนใจอยากฟังเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโลก Forgotten Realms หรือโลกต่างๆใน DND สามารถคอมเมนต์และ request มาได้เลยนะครับผม ไว้ผมจะนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้พวกคุณฟังอีกครับ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากครับผม สวัสดีครับ